ครับพี่ขออนุญาตชื่อเรียกชื่ออะไรนะพี่ พี่ปุ๋ม อ๋อโอเค เออ พี่ปุ๋มเดี๋ยวผมขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ ก็ ผมขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่ไม่เบลอหน้าไม่อะไรนะจะได้ส่งเป็นวิทยาทานเนาะ อ้าวคนเขาเรียกผมหมอเทวดาผมไม่ใช่หมอไม่ใช่เทวดาผมยินดีช่วยทำพิธีให้ฟรีทุกท่านเลยอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนะโอเคนะ ก่อนอื่นเป็นอะไรมา ก่อนทำนะก่อนทำนะมีอาการอะไร ตอนเนี้ยปวดตอนเนี้ยที่ปวดตอนเนี้ย ตอนเนี้ยปวดจุดไหนชี้เลย ปวดเอวจนถึงหัว ทั้งทั้งหลังเลยถูกต้องไหมเอวจนถึงหัวขาเป็นไหม ขาไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเกิดจากอะไรนะ เดี๋ยวเอาเอาพระคล้องคอหน่อย ไปหาคุณหมอมายัง ไปกี่โรงพยาบาลแล้ว
เขาส่งหนูไปศรีธัญญา
เออ ดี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 
หาสาเหตุไม่ได้
เป็นเดชเป็นสีเลยนะ เอออ่ะทีนี้ คุณหมอวินิจฉัยว่าอะไร
หาสาเหตุไม่ได้
หาสาเหตุไม่ได้
ก็เลยส่งไปศรีธัญญา
แต่แต่เราก็ปวดอยู่ถูกต้องไหมปวดตลอดเวลาไหม
ไม่ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ปวด
รู้สึก
เออ แล้วเขาวินิจฉัยอ๋อคือหาสาเหตุไม่ได้ถูกต้องไหม โอเค เดี๋ยวผมตอนนี้ยังปวดอยู่นะปวดปวดเอวจนถึงหัวนะเดี๋ยวผมมาขาขออนุญาตเอาขาวางหน่อยนะ เป็นอะไร เดี๋ยวดูเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะ ว่าเป็นอะไรเนาะ เออจันอ้อขอน้ำถวายพระอีกสักขวด
หายากขึ้นขึ้นบางทีนะ แต่ของหนูราคาแต่ เพราะว่า ด้วยว่าเราค่อนข้าง
เราคืออย่างนี้ ไอ้ที่ที่เราไปฉี่อ่ะ บางครั้งมันเป็นที่ของจอมปลวก เข้าใจความหมายไหมบางทีมันเผลอเลอเข้าใจป่ะ ที่เราไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นน่ะเข้าใจไหมเราเราไปฉี่รถจอมปลวกเข้าเผลอเข้าใจความหมายไหม เราก็ขอขมาจอมปลวกเขาซะ เออเอาไงดีอ่ะ ไปทำบุญที่วัดไหนก็ได้นะ ทำทีละร้อยสองร้อยเดี๋ยวก็ครบพันหนึ่งอ่ะนะ ทำครั้งเดียวเลยทีละร้อยสองร้อยจนกว่าจะครบหนึ่งพันบาทเนาะแล้วเราก็บอกว่า เอ่อ อุทิศบุญกุศลให้จอมปลวก ที่เราที่เราเผลอเผลอ เผลอเผลอเผลออ่ะเข้าใจไหม แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดโอเคเราค่อยๆทำทีละร้อยสองร้อยวัดไหนก็ได้นะ
นี่นั่งนี่ก็ได้จะได้ไม่เจ็บ
เดี๋ยวก็ดี เนาะ
นั่งนี่มันจะได้ไม่เจ็บเข่าไม่เจ็บ
ก็น่าจะนานแล้วนะเพราะว่าบางทีเราไปเที่ยวเพราะว่าผมสื่อได้ว่า
ไม่เจ็บ
เอ่อผมเห็นจอมปลวกน่ะใช่ไหมเขาบอกมาฉี่รถกู กูก็เล่นงานมันเพราะจอมปลวกเขาเป็นเทวดาเข้าใจความหมายไหม บางทีเราไปฉี่ตามข้างนอกอ่ะมันเป็นมันเป็นแบบรังของจอมปลวกเข้าใจความหมายไหมหรือเป็นบริเวณของเขา เข้าใจไหมซึ่ง ซึ่งมัน มันเป็นบ้านน่ะบ้านจอมปลวกเข้าใจความหมายไหมเอออ่ะ เดี๋ยวดูนะมันจะเบาลงไหมนะแล้วเราก็ไปทำบุญเรื่อยๆนะมันจะครบพันหนึ่งนะ เนี่ยผมบอกเล่าจอมปลวกแล้วให้ให้พ่อจอมปลวกออกจากตัว คือเขาสิงเราเป็น เออ พันห้าร้อยท่านเลยจอมปลวกเข้าใจความหมายไหมเราถึงมีอาการเป็นอย่างนี้ ชมหัวชมหลังให้ก่อนนะ น้ำมนต์ไปแล้วเนี่ย เอาน้ำมนต์มาหน่อยพี่นี่ อันนี้ก็ได้ น้ำมนต์ อ้าวเดินดูที่โล่งยังหายปวดยัง ถ้ามันโล่งมันหายปวดแล้วก็เราก็เพียงแต่ว่าไปทำบุญที่วัดน่ะนะ ไม่ต้องไปสงสัยอ่ะใช่ไหมลองเดินดูดิลุกลุกขึ้นเดินดูถ้ามันหายปวดหรือมันโล่ง ก็ถูกทางแล้วเนาะ เป็นไงเดินดูโล่งไหม เราต้องสังเกตว่าก่อนทำพิธีเราปวดมาหลายปีแล้วใช่ไหมแล้วก็พอทำปุ๊บ ถ้ามันโล่งก็แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องไปทำให้จอมปลวกเขา ตอนนี้มันโล่งไหม มันไม่เจ็บแล้ว มันก็ดีแล้วไงเนาะก็คือมันไม่มีอาการแล้วใช่ไหม
ถ้าออกไปมันจะเป็นอีกไหมอ่ะ
เอามันอยู่ที่เราต้องไปทำบุญให้เขา เข้าใจความหมายไหม
เข้าใจค่ะ
เราต้องไปอยู่ไปทำบุญให้เขา ไปทำบุญให้เขา เนาะแต่ตอนเนี้ยมันหายไปปิดทิ้งเลยหรือเปล่าล่ะ
อืม
ไม่เจ็บแล้วก็โอเคแล้วไงเนาะ
คุณมนต์
เอาเอาเป็นว่าศูนย์ถึงร้อยมันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันโล่งมันไม่เจ็บมันก็ต้องเป็นร้อยจริงหรือเปล่า
แต่ว่า มันไม่เจ็บแต่
พี่เล็กไปแล้วน้ำมนต์โล่ง
ไม่โล่งก็คือเรายังไม่ทำบุญให้เขาเข้าใจความหมายไหมมันต้องยื่นหมูยื่นแมว แล้วศูนย์ถึงร้อยอ่ะมันดีถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว เออ ก็ดีนับเป็นเปอร์เซ็นต์เรารู้ไหม หรือไม่รู้ เอาเป็นว่าไม่เจ็บแล้วกัน คือก่อนก่อนทำมันเจ็บถูกต้องไหมหลังทำมันไม่เจ็บ คือไม่เจ็บก็คือจบ ถูกต้องนะโอเค อ่ะไปทำบุญนะ ถ้าไม่ทำบุญน่ะเขาจะกลับมาสิงใหม่ เข้าใจความหมายเพราะมันกรรมเราเองนี่ผมแค่เจรจาเจ้ากรรมนายเวรให้
พี่ยังไม่ได้กินข้าว
เนาะ อ่ะถอดคอมาโชคดีนะเออ โชคดี รีบไปทำให้เขานะจ้ะ จ้า